สวัสดีค่ะ เห็นหน้าใสๆแบบนี้นะคะ กิฟมีผลิตภัณฑ์อยากจะมาแนะนำก็คือตัวนี้ CLANCHE นะคะ เป็นเซตที่ช่วยลบเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมของสเต็มเซลล์จากดอกเก๊กฮวยขาว เดี๋ยวจะใช้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวกิฟจะเริ่มต้นจากโทนเนอร์ก่อนเลยนะคะ มีดึงฝาออกมานะคะ ก็คือตัวนี้ใช้ง่ายๆมากเลยนะคะ เราแค่ ตบไปที่หน้าเบาๆเนาะ ให้มันเข้าไปที่หน้านะคะ ทั่วหน้า ตบเบาๆนะ ไม่ใช่ตบแบบอย่างนี้นะ หน้าพังหมด ก็เหมือนเดิมแหละ ก็ใช้แบบว่านิ้ว ที่ซอฟต์ๆที่สุด โอเค แค่นี้แล้วก็ ทิ้งพักไว้แป๊บหนึ่ง ให้มันซึมเข้าไปที่ผิวหน้าเรานะคะ ตรงคอก็ได้ แล้วต่อมาก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เซรั่ม ตามเข้าไป ตรงนี้มันก็จะมีเป็นตัว ครีมข้นนิดนึงนะคะ เรามาแล้วก็ ทา ทั้งสองตัวมันจะ ซึมเข้าไปที่หน้าเลยอ่ะ แค่นี้แหละ ใช้ทุกวัน ตอนเช้าก่อนนอน หน้าใสชัวร์ confirm ค่ะ